ผลที่สุด ไอ้ที่เราสมาธิอยู่มันก็เคลิ้มไปแล้ว ไอ้ตัวนี้ก็ไม่รู้ไปตรงไหนแล้ว
อืม
เรียบร้อย
อืม
นอนนิ่ง
นอนนิ่งเลย
ใช่
อ๋อคือ
เหมือนมันหลับ เหมือนหลับกับเราไปเลย
คือได้ว่าพอคันถึงที่สุด
ใช่
มันก็หายคันไปเอง
มันก็หายคันไปเอง โดยไม่ต้องทำอะไรมัน คือทำใจให้สงบแล้วก็
อืม
ดูจิตใจนะ จิตใจตัวเองต้องดูมัน
อืม
ดูว่ามันคันอยู่ตรงไหน
อืม
จี้ไปตรงจุดนั้นเลย
อ๋อจี้เลย
ใช่ ไปตรงนั้น เหมือนเวลาเรานั่งสมาธิเราปวดขาเนี่ย ปวดมากไหม มาก เอาลองปวดดูที่แล้วออกมาให้เราดูด้วย เราจะดู อย่างนี้เหมือนกันค่ะ ไอ้คันก็เหมือนกัน
อืมอืม
เอาเลยเต็มที่เลย จัดให้เลย
จับว่าอารมณ์นั้นไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ของเรา
ขาไม่ใช่ของเรา
ใช่ไม่ใช่ของเรา
ปวดก็เป็นเรื่องปวด
ปวดก็เรื่องปวด ก็หายเหมือนกัน
คัน คันก็เรื่องคัน
ใช่ คันก็เรื่องของคัน
มันไม่ใช่คันของเรา
ใช่ ไม่ใช่ตัวเรา เอาลองดู บอก ฉันก็อยากดูเหมือนกัน
อื
จิต
ม
ใจแล้ว อ้าว ไม่ใช่ว่าจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าว ลองดูที่ของใครตอนเนี้ย
อืม อืม
เนี่ย ก็ต้องบอกเขาอย่างนั้น
ถ้าทำได้
ถ้าทำได้
หายไปเลย
หายไปเลย
โอ้โห นี่ไม่ธรรมดาเนี่ยเนี่ยดูสิ
ก็ ก็ไม่เข้าใจนะคะ แต่ก็เรียกไปพูดแล้วเดี๋ยวคนก็ว่าเป็นบ้าไปเนาะบอกว่า
ไม่บ้า นี่เป็นกรรมฐานกองใหญ่เลย
ก็
อันนี้สุดยอดเลยแหละ ดีมาก
ก็เราไปทางปฏิบัติธรรมแล้วก็อาศัยตรงเนี้ย
อืม
คือ โอ้ยมันพูดยาวมันอยู่ลึกอะค่ะ มันอธิบายผมไม่ถูก ไอ้คนไม่เข้าใจเนี่ยจะไม่เข้าใจเลยนะคะ
ได้ได้ ก็ยินดีด้วยเนาะสามารถชนะอาการคันที่สุดๆได้
ค่ะ ค่ะ ที่หลานมันยังว่าอาบน้ำเกลือไหมแม่ ไม่อาบ อบน้ำแข็งไหมแม่ ไม่อบ จะลองดู นะ มันก็ทนได้นะคะ ตอนนี้เบานะ
อืม
คันพอ พอเราเจอเข้างี้มันก็เบา มันหลับกับแม่เหรอจ้ะ
อืม
มันหลับกับแม่
อืม
เวลาแม่หลับแม่สมาธิมันก็หลับไปด้วยบอกเงี้ย ถ้าแม่ดุกดิกขึ้นมาเมื่อไรมันก็ตื่นเหมือนกันบอกเงี้ยแต่เราก็
ครับ
ตอนนี้ไม่ค่อยได้เกาเยอะ ไม่ค่อยได้นั่น
ได้ครับ ได้ครับป้าเรียบขอบคุณมากเลยเนาะ
ค่ะสา
ครับสวัสดีครับ
ธุ